สบายดีพ no ี part, ่น้องมาสมุทรทุกคนพี่นี้ของหัวมาบอกกันน้องสนใจเก่าเนาะพี่น้องพี่น้องวันนี้น้องใจจะพาพี่น้องเบื้งภักพี่น้องักที่แม่ต่อมปลูกวันนั้นนะพี่น้องตอนนี้แล้วมันใหญ่อยู่พี่น้องค่ะน้องใจพาพี่น้องเบื้งพี่น้องว่านึงมันงามหรือมันจะตายพี่น้องเนาะไปพี่น้องมาดูเปลี่ยนกำกันพี่น้องเปลี่ยนต่อมพี่น้องสต่บายดีวันไหนพี่น้องสบายดีเนาะไปเมื่อตะเห็ินเลยพี่น้องจะไปนาคือเก่าพี่น้องไปเลยพี่น้อง น่ะกลวยพี่น in ้องใหญ่มื่อแรพี่น im ้องใหญ่เติบพี่น้องกลวยพี่น้องบักรแม่ทำนีกลวยพี่น้องนี่พี่น้องบังเลยพี่น้องมีไงนี่พี่น้องพวกบัวน่ะระบังกองเด้อพี่น้องพวกบัวไงเมื่อแรกพี่น้องได้กินลนี่จุกิงจุกยางเลยใหญ่เติบเลยพี่น้องนี่พักยางอันนี้ดม ี่ใช้น้ำใหม่เนื้อด้นี่ยตู้หรือเปล่าทำอะไรกันอันนี้พี่น้องโซเลียงก็ยังใหญ่เติบอย่น้องพี่น้องเนาะปลาอีตู้โคตใหญ่มาแล้วอันนี้พี่น้องใหญ่เมดพี่น้องนี่ก็จะมดได้กินตลอดเลยพี่น้องอันนี้อันนี้ปลาสลัดพี่น้องโคตรสวยเลยโคตรงามพี่น้องมาไปเบ่งหนักแตงเวลาพี่น้องมาแตงเบ่งอีก่อน โอ้พี่น้องครับนี่พี่น้องเอ้าสรุปก็จริงนี่เบิ่งวันนี้เลยพี่น้องเด้อเด้อนําบ่วงบักเต่าน่ะกูก็สิด่ายังใหญ่ๆตึกหมดแล้วพี่น้อง เป็ดพบัอีกพี่น so, ้องเป็ดยูงมาแต่งพี่น้องมามาแต่งเขาใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ยชองมากใส่มากแล้วพี่น้องนี่เป็นลมาเป็นละไรมองเป็นมากเลยพี่น้องนี่นี่ชองมากเลยพี่น้องชองมากกันนะอีกนี่เดี๋พี่น้องลองเล่นแต่ง มบมัดทวนนับหัดทวปลูกมาเลยสมบูนณ์พี่น้องแม่ต่มเหชรพี่น้องนี่พี่น้องหมัดทวนนะพี่น้องสรุปหมดสื่อเลยพี่น้องออรวมสมบูรณ์เบิ่งตีไก่แล้วพี่น้องเนาะครับเนาะ พี่น้องรับกกิฟตนะ์น้อชมใจกับคอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะองใจขอต,ตัวไปหนาคนเด้อพี่น้องฉันบอกนี่นะ้นองน้องชมใจกับอลาไปก่อนนะสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย